ผมชื่อมิก ผมเป็น Freelance และนี่คือเป้าหมายของผม ฮัลโหลครับพี่ผมส่งงานให้แล้วนะครับ ครับพี่โอนมาแล้วใช่ไหมครับ โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ yes แต่ตอนนี้ใช้เงินก่อนละกัน แบบเนี้ยปีหน้าก็ซื้อได้ เก็บเงิน ผมจะเก็บเมื่อไหร่ก็ได้ ยังมีเวลาอยู่ ฮัลโหลครับพี่ ได้ครับ เดี๋ยวผมรีบส่งให้ครับ และนั่นคือสิ่งที่ผมคิด พอป่วย งานก็หาย หนี้ก็ต้องจ่าย ผมเครียดมาก ผมต้องทำอะไรสักอย่าง ผมคงต้องหาวิธีใหม่ ผมได้เงินมาก้อนหนึ่ง ผมศึกษาเพิ่มเติม เปลี่ยนวิธีการใช้เงิน หารายได้เสริมจากสิ่งที่ตัวเองชอบ แบ่งจัดการเอามาเก็บ ใช้ และลงทุน ผมลองมองหาช่องทางใหม่ๆ ถึงจะมีพลาดบ้าง แต่ผมก็ยังมีเพื่อนที่ดีที่ให้คำปรึกษาผมอยู่
เออเฮ้ยมึง thank you มากขอบคุณมากแค่นี้ก่อนนะ
ผมลงทุนกับกองทุนรวมตราสารหนี้ เก็บดอกเบี้ยในระยะยาว ผมเริ่มเห็นอนาคตตัวเองชัดขึ้น สุดท้ายผมก็ทำสำเร็จ ถึงผมจะเคยผิดพลาด แค่เริ่มใหม่ก็ยังไม่สาย ผมทำตามเป้าหมายที่วางไว้ และมีเงินเก็บตามเป้า ก่อนอายุ 30 เผลอๆผมสามารถอยู่ตอนเกษียณได้อย่างหมดห่วง ผมว่ามันถึงเวลาแล้วที่จะตั้งเป้าหมายใหม่